ผักสดสดเด้อ ขนมก็มี เรียกดังตัวไหนน้อคนคือห่มลอตเตอรี่แท้ ผักสดครับเฮียสวัสดีครับ <laughs> ครับ <laughs> ขนมเบเกอรี่ตะตั้ม มาหอดกับหมานเลย เกือบสองร้อยล่ะหมานก่อนหมูแตะเช้าข้าวเดียวมาหอดบ้านได้จอดรถ บ้านได้จอดรถขนมแซ่บหมานแต่เช้าเลย ขนมแซ่บแซ่บ อร่อยอร่อย ผักสดสด กะหล่ำ แตง พริก เขือเทศ คะน้า สลัดผักหนอก ที่หอมผักบุ้งผักบุ้งเพิ่งมาสดๆผักบุ้ง
จะหมื่นหกหมื่น
นะครับ
เดี๋ยวติดตามครบหรือว่า
ยัง <laughs> บ่ ท่านนี่ได้ง่ายดอก เฮ็ดคือลูกสาวบอกไปเรื่อยๆบ่ต้องฟ้าว
ฮอดได้ความเงิน พวกพวกนั้นเขาได้ได้เนาะพวกกินพวกซอยจุซอยยังก็ได้เมื่อละเนาะ ติดตามก็หลาย
ครับ เพราะว่า เขาลงทุนหลาย เขามีทุน ครับ ทุนเขาหลาย
ไปวันไอ้ว่าไอ้ฮัก เราไปแบบเป็นยูทูบสิแหละ ไปในหมองที่ว่าเอาเหล็กเอาหยังกันนะ
แม่นไปจังซั่นคนเมืองหลาย
แต่ละเดือนนี่ เดือนเดือนวันหันบ่ หันนี่วันที่ยี่สิบสองแล้วได้เงินเขามาจะได้หูบ่หกหมื่นกว่า
บ่
เงินเงินเงินเขาต่างประเทศเขามาไทยเป็นเงินไทยหกหมื่นกว่า
เงินเอไอ เงิน เอ ไอ
เออหกหมื่นกว่าแล้วก็แต่ก่อนอีก เงินได้ออกงดไหม